เฮ้ย อาหมูนอนตื่นแล้วก็หิวเหรอคะ อุดอุดหิวเหรอคะ โอ้ยนอนครึ่งวัน จนบ่ายโมง ตื่นมาหิว หือ แม่ทำอาหารเม็ดไว้ให้กับกล้วย อุดอุดหิวเหรอคะ อุดอุดหิวเหรอคะ หือ อุดจ๋าหิวเหรอคะ โอ้ยสบายเหลือเกินเนาะ อุดจ๋าหิว อะงับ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  อะงับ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  โอ้ ลูกกินมันเมื่อย อะนอนกินดีกว่า ลูกกินมันเมื่อยอะยืนกินมันเมื่อยโอ้ย นอนกินดีกว่า สบาย อะนอนกินดีกว่า นอนกินดีกว่าเหรอคะ จ๋าจ้า อะงับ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  อะงับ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  โอ้ยเกิดเป็นอุดอุดนี่นะ อืมยืนกินมันเมื่อย นอนกินดีกว่า สบายอุดบอก อร่อยไหมคะ อาหารเม็ดกับกล้วยอร่อยไหมคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันจะกระโดดไปไหน จะมานอนกับแม่ มันจะมานอนกับแม่เหรอคะ จะมานอนกับแม่เหรอคะ จะมอมมนะคะ วันไหนแต่แดดต้องอาบน้ำอีกแล้วนะคะ เอามาฮึบฮึบ ฮึบ มาแล้วอย่างเร็ว เห็นอ้วนๆนี่อย่าดูถูกนะคะ กระโดดพริ้วค่ะ ปุ๊บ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 เลยแหละ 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 ปุ๊บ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 เลยแหละอุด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  มีที่นอนมานอนวางกายแม่ อุดจ๋าอุดจ๋าอุดอุด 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 อุดจ๋าอุดจ๋าอุดอุดอืม